ถ้าเราไม่ชอบเขาเราควรบอกเขายังไงโดยที่ไม่ทำให้เขาเสียใจ
เวลาจะบอกเลิกผู้ชายจะทำยังไงให้เขารู้สึกดีจริงไหมครับ ตอนรักกันชอบกันมากไหม เวลาเลิกกันเสียใจไหม เสียใจเวลาเสียใจจะดุร้ายไหม ร้ายเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำให้ใครเสียใจเขาดุร้ายไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้เขาเสียใจผมอยากจะบอกให้น้องๆผู้หญิงอยากบอกอยากเอาวิธีที่เลิกกับผู้ชายง่ายๆไหม อยากไหมครับ หนึ่งน้องทำตัวเป็นแม่เลยสั่งหนักทำงี้ทำงี้งี้แบบนี้งี้งี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหม ไปไหมครับโทรมาหาฉันทุกชั่วโมงนะรายงานตัวเขียนรายงานด้วยเย็นนี้ ไปไหม ไปครับเอาต่อไปง่ายกว่านั้นอีกทำตัวบ้าๆบอๆครับ ทำบ้องบ้องแบลแบลแต่งตัวเว่อร์เวอร์อะไรบัวบัวซัวซัวทำอะไรให้มันขายได้เรื่อยๆแล้วก็ไปเองอ่ะ ดีไหม ได้ผลนะลองทำดู เพราะวิธีที่บอกเธอดีเกินไปกับเธอไม่ดีนี่มันเกิดเรื่องทุกทีจริงไหม
รักคืออะไร